เคยเจอปัญหากันไหมครับพี่น้องที่เจองานตัดไม้งานตัดอลูมิเนียมที่มีปัญหาเรื่องความแม่นยำนะครับวันนี้จะหมดไปนะฮะวันนี้พี่ดนัยมี item ใหม่ของแบรนด์เชฟผาดนะครับนั่นก็คือเครื่องเลื่อยองศานะครับแบบสไลด์มาแนะนำให้พี่น้องรู้จักนะครับ หน้าตาแบบนี้การใช้งานจะดีแค่ไหนแล้วใช้งานยังไงประสิทธิภาพดีแค่ไหนเดี๋ยวตามพี่ดนัยไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับพี่เมย์
ครับผม
วันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรมาแนะนำให้ลูกค้าของ Hardware House ได้เยี่ยมชมกันบ้างครับวันนี้
วันนี้มีเลื่อยองศาสไลด์
เลื่อยองศาสไลด์
ใช่มาโชว์
ตัวนี้คือเลื่อยองศา
เลื่อยองศาครับผมแต่
ปกติมันมีสไลด์กับไม่สไลด์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อมันต่างกันยังไงแบบสไลด์กับไม่สไลด์
ตัวนี้จะเป็นเลื่อยองศาสไลด์คือมันจะสามารถตัดชิ้นงานได้หน้ากว้างถึงสามสิบสี่นิ้ว
อ่าฮะ ปกติมันตัดได้เท่าไหร่
ถ้าธรรมดาไม่เกินสี่นิ้วถึงห้านิ้ว
ถ้าธรรมดาไม่เกิน สี่ถึงห้า นิ้ว
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคแล้วตอนนี้สเปคมันเป็นยังไงครับลองอธิบายให้พี่น้องชาว Hardware House หน่อย
ตัวนี้จะเป็นใบสิบนิ้วเป็นเลื่อยองศาสิบนิ้วสไลด์สิบนิ้ว
อ่าฮะ ของแบรนด์อะไรนะฮะ
ของเคฟผาดครับผม
เชฟผาดโอเค
ใช่เป็นมาตรฐานเยอรมัน
มาตรฐานเยอรมัน
ใช่ครับผม
แต่ว่าขายดีในที่ไหน
HARDWAREHOUSE ครับผม
Hardware House
ใช่ครับผม HARDWAREHOUSE
<laughs> โอเคลองมาดูนะอ้าวแล้วลองดูให้หน่อยว่าการทำงานหรือว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้างโอเค
ใช่อันนี้สเปคของเขาอ่ะมาตรฐานนะแน่นอนอยู่แล้วของยุโรปมันจะมีสวิตช์
อ่า อ่าฮะ โอเค
safety สองตัว
เดี๋ยวนะผมเห็นมีขาด้วยขานี่คือแถมไหม
ขาแยกครับผม
ขาแยกอ๋อหมายความว่าคือมีตัวเลื่อย
ใช่ครับผม มีเฉพาะตัวข้างล่าง
อ๋อแล้วก็มีฐานให้
ใช่ ฐานให้อันนี้คือ
โอเคตอนนี้ก็ซื้อแยกนี่เนาะมีป้ายราคาอยู่โอเค
ใช่ ฐานนั้นก็สำคัญเราสามารถใส่กับยี่ห้ออื่นก็ได้
จริงๆแล้วฐานจำเป็นไหมที่ต้องเป็นต้องใส่หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ เราถ้าเรามีโต๊ะ
อ่าฮะ
โต๊ะชิ้นงานก็ไม่ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้
แต่สำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีโต๊ะอันนี้ก็จะดีหน่อย
อ่า ตัวนี้ก็จะดีหน่อย
ใช่มีมีรางสไลด์ให้ด้วย
อ๋อตัวนี้นะอ๋อมันเป็นลูกกลิ้งแบบนี้
ใช่ ใช่ปรับ ปรับรางสไลด์ปรับขึ้นปรับลงตาม
อ๋อ อ๋อ
ตามขนาดที่เราต้องการ
หมายความว่าตัวนี้เป็นโต๊ะแทน
เป็นโต๊ะครับผม
อ๋อก็คือปรับตัวนี้ขึ้น
ใช่
โอเค
มี roller roller สไลด์ให้ด้วย
อ๋อ นี่พี่น้องปรับขึ้นแบบนี้นะแล้วก็สไลด์แบบนี้ได้เลย
สไลด์ ใช่หรือว่า
อ๋อโอเค
อันนี้ก็สามารถยืดออกได้
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ จะดีหน่อยเวลาเราตัด
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตัดไม้ที่มันมีลักษณะที่ยาวๆ
ครับ
ใช่ซอยได้
ตัวนี้คือเขาออกแบบมา ให้เหมาะกับตัวเครื่องนี้เลย
ใช่ครับผม
โดยตรงเลย
โดยตรงเลย
โอเคมาเราเดี๋ยวมาดูวิธีการทำงานกันว่ามันยังไงอ่าฮะ
สำคัญนะครับผม ใบที่เขาให้มา
อ่าฮะคือยังไงครับ
เป็นใบคาบาย
ใบคาบายอธิบายให้พี่น้องหน่อยคาบายคืออะไร
ฟันคาบาย คือธรรมดาใบเลื่อยวงเดือนอ่ะมันจะมีใบธรรมดาตัดไม้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ อ่าฮะ ตัดไม้อ่าโอเคเคยเห็นตัดไม้เคยเห็น
ใช่ ใบใช่อันนี้เป็นคาบายสามารถตัดได้ทั้งเหล็ก
อ่าฮะ ทั้งเหล็ก
อลู
อลูมิเนียม
ใช่ในใบเดียวเลย
ในใบเดียวไม้ได้ไหม
ใส่แล้วครับ ตัดไม้ได้สบายเลยลูกค้า
ก็คือเนี่ยตัดทุกกองออกนี่ไงนี่ไงมันเขียนไว้อยู่นี่
ใช่
ตัดเหล็กบีมได้ตัดไม้ได้เนี่ยอลูมิเนียมได้อ๋อในใบเดียวในใบเดียวโอ้สุดยอดมากๆฮะ
ใช่ครับผม ในใบเดียวใช่ครับผม เฉพาะใบนี้ก็ราคา ขายแยกอะถือว่าสูงมากเลยนะครับ
ตัว ตัวนี้แถมให้ไหม
ตัวนี้แถมให้ได้เลย
แถมให้เลยแล้วก็ซื้อเพิ่มได้
ใช่ ซื้อเพิ่มได้ครับผม
อ๋อ โอเคซื้อที่ไหนที่ Hardware House มีไหมโอเค
ที่ HARDWAREHOUSE ของเรา
ได้ขนาดใบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สิบนิ้วครับผม
สิบนิ้ว
ใช่สิบนิ้วมาตรฐานสิบนิ้วเลย
ใบสิบนิ้ว อืมโอเคแล้ว
ตัวนี้สามารถ
อ่า
ตัดตรง
อ่าฮะ
ตัดสี่ห้าได้
อ่าตอนนี้พี่เดนายไม่เคยเอ้ามีเห็นมีไฟด้วยคือไฟคืออะไร
นี่ ใช่อันนี้จะมีเลเซอร์
อ๋อมีเลเซอร์บอกทิศทางด้วย
นี่
อ๋อ นี่นี่พี่น้อง
นี่
มันมีเลเซอร์บอกด้วยนะครับผม
เลเซอร์ระยะตัด
อื
เราสามารถ
ม เราจะได้รู้ว่ามันตรงไม่ตรงใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่
อ๋อ
อันนี้
อ่าฮะ
สามารถปรับรอบได้ถึงสองระดับ
อ่าฮะ
ถ้าเราตัดพวกชิ้นงานตัดเหล็กอะตัดเหล็กหรือว่าตัดอลู
ครับ ครับ
เราใช้รอบช้า
อือฮึ
มันจะปรับอยู่ที่ สามพันสองร้อย รอบ
ตัวนี้รอบมันทั้งหมดอยู่เท่าไหร่
สูงสุดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รอบ
สี่พันห้าร้อย รอบ
ใช่
แต่สามารถปรับรอบได้
ปรับรอบได้สองระดับ
จะเป็นรอบเร็วรอบช้าได้หมด
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคการปรับอยู่ตรงไหน
ใช่ ตรงนี้ครับสวิตช์ตรงนี้เลย
อ๋อนี่ไงมีสวิตช์อยู่ตรงนี้สองจุด
ใช่แล้วก็มีบอกให้
อ๋อขอลองกดได้ไหม
ได้ครับผม
โอเคโทษทีนะ
อ่ากดเลยครับ
ก็คือตอนนี้คือรอบรอบต่ำ
ใช่รอบต่ำ
ตอนนี้ถ้าสองขีดคือ
รอบเร็วใช่รอบสูง
รอบสูง แต่การเปิดปิดก็คือตรงนี้
อันนี้เป็นเลเซอร์อัน
อ๋อเลเซอร์อ๋อเป็นไฟเลเซอร์ถ้าปิดก็ได้เหมือนเปิดใช้ก็ได้
ใช่อันนี้เปิดเป็นเลเซอร์ใช่ครับผม ปิดก็ได้เปิดก็ได้ใช่ครับผม
อ๋อโอเคแต่ตัวนี้เหมือนมันจะมี safety ไหม
ใช่ต้องแน่นอนมาตรฐานเยอรมันเขาต้องมี safety อยู่แล้วใช่กดต้องกดสองตัวพร้อมกัน
อ๋อ ต้องมี safety ด้วยอ๋อ หมายความว่ายังไง
กดตัวเดียวจะไม่สามารถทำงาน
อ๋อหมายความว่าเอายกขึ้นยกขึ้นหน่อย
ใช่
นี่นะพี่น้องเนี่ย ตัวนี้กดตัวเดียวกดตัวเดียวจะไม่ได้นะต้องกดสองตัวพร้อมกันก็คือด้านข้างนี่คือตัวปลดล็อก
ใช่ ต้องกดสองตัว ใช่
ด้านข้างคือตัวปลดล็อก
น่าจะมีสองฝั่งเลยสำหรับคนที่ถนัดซ้ายถนัดขวา
อ๋อ อ๋อฮะก็คือกดปลดล็อกแล้วกดตัวนี้
ใช่
เรื่องมันจะหมุนไหมเนี่ย
มันแล้วขนาดอ่ะ
กังกังวลว่ามันจะหมุนไหมมันจะมีผลไหมลองต้องเอาอันนี้ลงไหม
ลองนะครับ หมุนแล้วผม อ่า
อ๋อโอเค โอเค โอ้โห นี่พี่ดนัยไม่เคยใช้งานแบบนี้ก็หวั่นๆนิดนึงนะแต่ว่าช่างที่ใช้งานไม้ตัดงานเหล็กตัดองศาอะไรเงี้ยน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับผมก็ลองดูว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์นะโอเคหลับหลังจากรอบแล้วอ่ะองศายังไงบ้างอธิบายหน่อย
องศาเนี่ยสามารถปรับเหมือนว่าเราตัดเฉียงตัดสี่ห้าได้ลูกค้า
อ่ะฮะ ครับ
นี่เราสามารถกดตัวกดกดง่ายนะ
อ๋ออ่าโอเคนี่คือตัวกดอ่ะฮะ
นิ่ม ใช่แล้วก็จะมีเลยสกิลบอก
อ๋อมีสเกลบอกด้วย
ใช่
อ๋อตัวนี้คือสเกลใช่ไหมพี่เมย์
ใช่ครับผม
ก็คือปรับอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วนอกจากปรับอย่างนี้ได้เนี่ยมันยังสามารถผมเห็นมันเอียงตัวนี้ได้
ใช่ครับผมสามารถ
ตัวนี้คือ
ตัดสี่ห้าได้เหมือนกัน
หมายความว่าเอียงแบบนี้เลยเหรออ๋อนี่พี่น้องเอียงแบบนี้ได้เลย
นี่
อ๋อพอเอียงเสร็จก็เราก็โอ้ยตัวนี้ก็เลื่อน
ใช่อันนี้ล็อกล็อกข้างล่างเสร็จ
อ๋อฮะ อ๋อแล้วก็ตัดอย่างนี้ได้เลย
ผ่านได้เลยหรือว่าลูกค้าจะสไลด์ก็ได้สไลด์ก็คลายตัวล็อกตรงนี้
อ๋อ สไลด์ก็แบบนี้
ใช่
เฮ้ยโคตรดีอ่ะสไลด์ได้แล้วก็เอียงได้ก็คือ อ่าตั้งสเกลเอียงได้ทั้งฐานแล้วก็เอียงได้ทั้งตัวเลื่อยเลย
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
สามารถสามารถตัดเอียงได้ทั้งทั้งแนวนอนและแนวตั้ง
จริงๆจริงๆแล้วงานพวกที่จะใช้แบบนี้คือช่างอะไรอ่ะพี่เมย์
ส่วนมากของผมจะเป็นงานอลู
อือฮึ งานอลูมิเนียม
ใช่เพราะว่าลูกค้าทำพวกพวกกบประตู
ชอบมาก อ๋อวงกบประตู
ใช่พวกกบหน้าต่างเนี้ย
อะไรที่อะไรที่มันต้องใช้องศาในการตัดก็คือตัวนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ถูกต้องไหม
แล้วก็
อ๋อ
ธรรมดามัน ที่ให้เข้ามาเขาให้มายี่ห้ออื่นก็ให้มาเป็นเป็นใบตัดไม้ธรรมดา
ช่างไม้ช่างอะไร อ๋อถ้าเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ได้ไหม
ที่เขาให้มา สบายเลยครับ
ก็ก็ก็นิยมตัวนี้ก็ได้อ๋อ
ใช่ครับผมเฟอร์นิเจอร์ได้เลย
โอเคแล้วนอกเหนือจากตรงนี้มันสามารถมีอะไรแบบพิเศษเพิ่มเติมอีกไหม
ตัว
อือฮึครับผม
นี้แหละครับ ตัวนี้
อ่าฮะ
นี่ สเกลของนิ่ม
ตัวนี้มันลื่นใช่ไหม
ใช่ ลูกลูกปืนรางเขาให้มาตั้งสี่ตัว
อ๋อ นอกจากการตั้งองศาได้แล้วในการเลื่อนแล้วมันมีอะไรพิเศษในตัวนี้อยู่ไหมพี่เมย์
ตัวนี้สามารถใส่ต่อเครื่องดูดฝุ่นได้นะครับ
อ๋อต่อเครื่องดูดฝุ่นได้ด้วย
ใช่
ต่อยังไงเอ่ย
นี่จะจะมีท่อ
อ๋อนี่เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อหมายความว่าตัดแล้วสามารถดึงฝุ่นออกไปได้เลย
ดึงฝุ่นออกได้เลยครับผมต่อเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ดูดฝุ่นได้เลย
อ๋อ อือฮึ เครื่องดูดฝุ่นจำเป็นไหมต้องเป็นยี่ห้ออะไร
ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผม
ยี่ห้ออะไรก็ได้ตัวนี้มันเท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่มันจะมีสเกลตัวตัวลดข้อลดให้
ตรงข้อต่อสาย อ๋อโอเคก็คือเอาแบรนด์ไหนมาสามารถต่อได้เลยนะพี่น้องนะ
ใช่อยู่แล้วมีข้อลดให้ ต่อได้เลยครับผม
อ๋อโอเค ดูแบบ คงทนแข็งแรงมากเลยตัวนี้ก็จับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม ราคาแบบย่อมเยาเลยพี่
เออว่ะ ราคาเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวขอดูหน่อย
ราคาอยู่ห้าห้าพันกว่าบาท
อ่าเฉพาะตัวเลื่อยตัวนี้คือราคาสมาชิกป่ะ
ราคาสมาชิกครับผม
ราคาสมาชิกนะพี่น้องเนี่ยแค่เฉพาะตัวเลื่อยนะแล้วก็แถมใบนี้โคตรแพงและราคาอยู่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะส่วนฐานเนี่ยที่พี่เจไดมองเห็นเนี่ยนี่ราคาสมาชิกอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท ก็คือทั้งเซ็ตเนี่ยประมาณ แปดพัน นิดๆก็คิดว่าถ้าเป็นช่างที่ใช้งานพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ผมว่าคุ้มพี่ดนัยบอกว่าคุ้มมากๆในการซื้อไป
คุ้ม หรือว่าลูกค้าต้องไม่ต้องการขาก็สามารถซื้อแยกได้
นะฮะ ซื้อแยกก็ได้อ่าใบนี้ก็มีขายใบโคตรแพงนะบอกไว้ก่อนเพราะใบนี้สามารถตัดได้หลายอย่างอ่าไม่ว่าจะเป็นไม้เนาะอลูมิเนียมหรือว่าเหล็ก
ใช่ ใช่ครับผมในใบเดียวตัดได้เลย
อ่าฮะ ในใบเดียวโอ้โหเขาเรียกว่าใบอะไรนะ
เป็นใบคาบายครับ
ใบคาบายอย่างนี้คือข้อดีของเชฟผาที่มอบให้นะครับผม
ใช่
แล้วนอกเหนือจากนี้เรื่องราคาเอาดีไซน์แล้วตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยมีแค่ HARDWAREHOUSE ที่นี่สาขาเดียวหรือเปล่า
มีทุกสาขาเลยครับผมใช่หรือว่าร้าน dealer ในเครือข่ายของ
มีทุกสาขา อ๋อ
Total M ก็มี
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับผม
โอเคก็พี่น้องสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับไปทดลองกันใช้จริงๆหมายถึงว่าที่บูธนะฮะที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาเนาะ
ทุกสาขาครับผม
ทุกสาขาเลยเลยก็ dealer Total M ได้หมดเลย
ใช่ครับผม
โอ้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะฮะแต่จริงๆแล้วถ้าเข้าไปนะพี่ดนัยพี่ดนัยแนะนำว่า ให้สมัครสมาชิกเพราะว่าสมัครสมาชิกมันได้ส่วนลดมากกว่าราคาปกติสมัครฟรีด้วย
สมัครฟรีครับผมฟรี
สมัครฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวปะ
ใช่บัตรประชาชนใช่ครับ
แล้วก็เบอร์โทรปะ อ๋อแค่นั้นเองง่ายนิดเดียวเองครับพี่น้องโอเค วันนี้ข้อมูลพี่เมย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าครบถ้วนแล้วมีอะไรอยากแนะนำไหม
อันนี้ครบถ้วนแล้วครับผม ครบถ้วนแล้ว
พวกนี้ไม่เกี่ยวนะ
ใช่ครับผม
โอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการสินค้านะฮะที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมดูนะฮะสำหรับช่างไม้ช่างอลูมิเนียม
ช่างอารูใช่ครับ
ที่ต้องการการตัดที่แม่นยำนะฮะเครื่องเลื่อยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลื่อยองศาแล้วยังสไลด์ได้ด้วย
ใช่ สไลด์ได้ด้วยแต่ได้หลากหลายมาก
บางบางรุ่นไม่สไลด์นะ
ไม่สไลด์ครับผมได้เป็นองศาธรรมดา
โอเค โอเคก็วันนี้ก็น่าจะครบนะ
ครับ
ขอบคุณพี่เมย์มากๆนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ก็คลิปหน้านะจะเป็นสินค้าอะไรของแบรนด์เชฟผาดก็คอยติดตามดูนะครับโอเคครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะเป็นสินค้าอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ดนัยแล้วก็พี่เมย์ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ